ต้องบอกว่าเป็นการหวนกลับมาในรอบเกือบ10 ปี
ครับ
วงการวายอีกครั้งเป็นไงบ้างสำหรับตัวเราเอง
ครับก็จริงๆการมารับซีรีส์เรื่องนี้ไม่ได้ซีเรียสว่ามันจะเป็นวายหรือไม่วายคือเป็นคนที่ชอบซีรีส์อยากกลับมาเล่นซีรีส์นานแล้ว ใช่ครับซึ่งก็ไม่ได้เล่นซีรีส์มานานมากครับก็คิดถึงมาก
กับบทบาทกับอะไรเงี้ยในเรื่องเนี้ยมันก็คือมีความแตกต่างอะไรเงี้ยแล้ว
ก็แตกต่างครับก็ตอนแรกที่ได้รับบทนี้มาอ่านนะครับก็รู้สึกว่าแค่อ่านเราก็สนุกแล้วเพราะฉะนั้นเรายิ่งเรารู้สึกเราสนใจแล้วยิ่งโปรเจกต์มันเป็นโปรเจกต์ที่แบบ เคยดังที่จีนมาก่อนอะไรเงี้ยซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจครับเราก็เลย
คาดหวังยังไงบ้างเพราะว่าเราก็แบบแฟนคลับที่จีนอะไรเงี้ยก็แบบพอปล่อยข่าวไปอะไรอย่างเงี้ย คนจะคาดหวังเลย
คาดหวัง
กดดันไหมหมายถึงว่ากดได้กดดันไหมสำหรับเรื่องนี้
กับตัวละครนี้ใช่ไหม กดดันไหมอะครับก็นิดนึงครับเพราะว่าซีรีส์จีนมันดังมากแล้วเขานักแสดงเขาทำไว้ดีมาก ครับก็นิดนึงครับแต่ก็ คิดว่าของเรามันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับที่ มันก็มีความคล้ายแหละแต่ว่ามันก็มีเส้นเรื่องที่อาจจะแบบว่า
ความของไทย
คือของไทยใช่ปรับให้เข้ากับวัฒนธรรมไทยอะไรมากขึ้นแต่คิดว่าความสนุกทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิม ใช่ครับ
เนื้อหาจะไม่ได้เหมือนต้นฉบับ100%ใช่ไหมเพราะ
ต้นฉบับ 100% ไหมหรอ ก็เส้นเรื่องก็
เส้นเรื่องมันคิดว่า ค่อนข้างจะ100%ครับแต่ว่า พวก ซีนหรือว่าเหตุการณ์บางอย่างเราอาจจะไม่ได้เหมือนเป็นเหตุการณ์อะไรใช่
ก็คือปรับให้เข้ากับเวอร์ชันของเรา
ใช่ใช่ ใช่ มีมันนิดหน่อยใช่แล้วก็ไปดู
ใช่ดูมันนิดหน่อย
เราได้คุยกันว่ารีเมคเนี่ยมันจะมากับความแบบว่ากระแสดราม่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่รู้กันอยู่แล้วนะใช่แต่ว่ามันพอเป็นเรื่องที่รีเมคมามันก็จะมีข้อเปรียบเทียบว่าเราต้อง คนก็อาจจะคาดหวังกับหรือ ชอบกับเวอร์ชันเดิม ทำในเวอร์ชันของเราให้ดีที่สุด
สำหรับตัวกันเองก็ได้อ่านบทแล้วก็รู้สึกว่าคืออย่างที่บอกครับแค่อ่านก็สนุกแล้วก็เลยรู้สึกว่ามันจะออกมาดี
ใช่ แต่สนุกสนุกจริงครับสนุกจริง
ใช่
อย่างตรงเนี้ยนะครับมันเป็นการพลิกบทบาทของเรา ที่มาอยู่ในเข้าสู่วงการวายมันยากไหม
ใช่ สำหรับแม็กยากไหมก็ ยากก็เป็น challenge หนึ่งในชีวิตเพราะว่าแม็กก็ไม่เคยเล่นซีรีส์วายเลยแล้วก็ไม่ แทบไม่รู้เลยดีกว่าว่ามันต้องแบบว่าเล่นยังไงหรือว่าทำยังไงกับแบบชายชาย
อืม
ใช่แต่ว่า เราก็ต้องค่อยๆเรียนรู้กับบทบาท
ได้ขอเคล็ดลับจาก พี่ชายไหมแบบเนี้ยพอช่วงเวิร์กช็อปกันเนี่ยว่าการปรับอารมณ์กันอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็เพิ่งบอกแม็กเองว่าจริงๆพี่ก็เด็กใหม่เหมือนกันเพราะว่าLove Sick เนาะที่การเล่นมาเนี่ย คือในเรื่องอ่ะก็แทบไม่ได้แบบ ใกล้ชิดหรืออะไรกอดอะไรเงี้ยไม่มีเลยกับคู่ของกันใน
ไม่ได้มี part นั้นเยอะ
Love Sick ใช่เพราะฉะนั้นแล้วก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้เหมือนกัน
มันก็จะเหมือนใหม่กันทั้งคู่เลย
เพราะฉะนั้นเหมือนใหม่ทั้งคู่ประมาณนั้น
อย่างพอได้รับอ่าน
เวลาเข้าฉากกันมันมีเก่ง
เขินครับแล้วก็ตอนถ่ายรูปด้วยกันเนี่ยเขา
เขินเขิน
อ่า
ให้ improvise นิดนึงแล้วก็อย่างไรให้ improvise ใช่เพราะว่าก็เพิ่งรู้จักกันด้วยแล้วก็ด้วยความที่วัยแล้วก็ต่างกันด้วยเนาะ
เออ
ใช่ก็ improvise ไม่ถูกอ่ะใช่ครับแต่ก็
มันก็จะมีความเขินๆกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่
อย่างพอได้อ่านบทแล้วอย่างเงี้ยมันจะมีความ love scene หนักไหมเรากังวลเรื่องนี้ไหมอย่างเงี้ย
ไม่รู้ว่าเรา spoil ไปได้แค่ไหนเนาะ
แต่ว่า
แต่ว่า
จริงๆแล้ว
ไม่แต่ว่าอาจจะปรับ
ใช่
ใช่
อาจจะไม่ ต้องพูดว่าไม่ได้หนักเท่าในนิยายแล้วกันเนาะก็คืออาจจะปรับมาในช่วงอายุของพวกเราหรือว่าอายุของแม็กหรือว่าแบบเป็นช่วงอายุของมัธยมก็อาจจะไม่แรงมากอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม
แต่มีแน่นอน
ดีไหมอ่ะไม่บอก
แต่รูปที่ปล่อยออกมามันก็ค่ะ
อ่า
รูปใช่ไหม
เอาเป็นว่า
ไม่ได้ทำอะไรนะก็แค่อยู่ห้องถอดเสื้อไม่เห็นมีอะไรเลย
อืม ใช่ ใช่ก็
แอร์เสียแอร์เสีย
แค่สอง
ชิวๆอะไรเงี้ยใช่ก็อาจจะไม่ได้มีเรายังไม่บอกแล้วกันว่าเป็น love scene แบบไหนแต่ว่าก็คือมี scene ให้ทุกคนแบบว่าจิ้นหรือว่า service แน่นอน
เขาเมื่อกี้พูดกับว่าหลุดมาเพราะไปเจอหุ่นของออกัสเขาเลยจิ้มเลยแสดงว่ามันต้องมีโชว์เยอะอยู่ไหม
อ่า
ก็คงต้องมีบ้างครับเพราะว่ามันจะมี part เฮ้ยพี่จะโชว์
โชว์น้องหน่อย
เพราะมันจะมี part ตอนที่อยู่โรงเรียนเนาะแล้วก็ตอนที่อยู่ที่บ้าน หรือว่าตอนอยู่บ้านเดียวกันหรือห้องเดียวกันสมมติอย่างเงี้ยตอนอยู่บ้านก็
ใช่ ใช่จะต้องมีแบบว่า เออ
ผู้ชายเนาะใส่เสื้อกล้ามบ้างถอดเสื้อบ้างมันเป็นเรื่องธรรมดามากๆใช่ครับ
ต้องฟิตหุ่นเพิ่มเยอะไหม
โอ้ยนี่ฟิตอยู่แล้วฮะสบาย
พยายามฟิตตลอดครับใช่ก็ยิ่งสำหรับเรื่องนี้พี่หยวนบอกว่ามีพอสมควรเราก็ตั้งใจเต็มที่ครับ
อย่างตัวน้องแม็กเนี่ยครับมันจะมีความ ตอนนี้เราแบบเริ่มกล้าเริ่มอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีความเป็นน้องแม็กไงปกติถ้าว่าเราเป็นเด็ก
เป็นหนุ่มแล้วตอนนี้เป็น
เป็นหนุ่มแล้วนะพร้อมรับบทแล้วนะ
เป็นหนุ่มแล้ว
ก็ มันก็จะมี อยู่บ้างครับที่แบบว่าคนอาจจะยังติดภาพหรือว่าอาจจะมองว่าเรา แบบยังเด็กหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ครับแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนเปิดใจดูอะไรอย่างนี้คิดว่าบทแล้วก็การแสดงของพวกเราน่าจะออกมาในแบบที่ ดูได้ทุกเพศทุกวัยครับจริงๆมันไม่ได้ แรงจนเกินไปหรือว่าอะไรแบบนี้
กี่ขวบกันแล้ว อายุเท่าไหร่แล้วบอกว่าตอนนี้โตแล้วนะโตแล้วนะอะไรเงี้ย
ไม่บอกได้ไหมไม่บอก
บอกว่าโตแล้วนะไม่ได้เด็กไม่เด็กแล้วนะ
ตอนนี้เราเป็นหนุ่มแล้ว
ใช่ใช่ไม่เป็นน้องแล้ว
เออ
เดี๋ยวขอเรื่อง
อ่า
ครับผม
สัญญา
อาการลูก
เดี๋ยวจับตามองว่าแบบยังไงอะไรอย่างเงี้ย
สัญญาแล้ว
ผมฟังฝั่งไหนดี
ตอบเลยลูกตอบตรง
อันนี้ลูก
เอาการ
กลาง
สัญญาไหมลูกอ่ะ
สัญญาช่องสามนานหรือยัง
ออกัสอะครับ ไม่นานครับ หมาดๆครับใช่
ไม่นานคือ
คือเพิ่งหมดไปใช่ครับ
แสดงว่าเรื่องนี้เราไว้ก่อนแล้ว ก่อนสัญญา
พอรู้แล้วครับว่ามีเรื่องนี้มาให้เรา คิดนะว่าจะยังไงต่อดีเราเดินเลือกเดินทางไหนดีอะไรอย่างเงี้ย
อย่างคือตอนที่เราตัดสินใจมันคิดหนักเนี่ยเพราะว่าจะต่อให้ต่ออย่างเรารู้สึกว่าเรา
ใช่ใช่ ก็คิดหนักเหมือนกันนะเพราะว่า
จะยาก
กับช่องสามเนี่ยเราก็มีละครที่เพิ่งถ่ายจบไป ใช่ก็ยังมีต้องไปร่วมงานอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าผมคิดว่าถ้าเรามาเล่นวายแล้วเงี้ย ถ้าเรายังเล่นละคร ช่องอยู่อะไรเงี้ยมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนจะไม่อินกับตัวละคร
กลัวภาพที่คนจะจำใช่ไหม
ใช่ เราก็เลยต้องเลือก ทางเดินของเราต้องเลือกทางหนึ่งใช่
ตอนนี้ใช้คำว่านักแสดงอิสระ
ก็
หรือมีที่ไหนจีบไหมหรือเปล่า
ที่นี่แหละครับ
เป็นที่นี่ละ
<laughs> กับซีรีส์เรื่องนี้แหละครับใช่ครับ
นี้เรากดดันไหมคะเพราะว่าพอมีสังกัดเราอาจจะมีงานให้ตลอดแต่พอเรามาเป็นอิสระอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องแบบในเรื่องของงานอาจจะไม่ได้มีแบบว่าตายตัว
จริงก็ไม่ได้กดดันนะเพราะว่าเรา ออกมาแล้วเราก็ได้มาเล่นซีรีส์เรื่องนี้เลยใช่ครับก็เหมือนมีงานต่อ
แล้วเราก็ไม่ได้เราก็จะไม่ได้ยึดติด
ประมาณนั้น
ก็ถ้าแบบว่ามีงานติดต่อเข้ามาเราก็รับได้เลย
แล้วก็ตั้งใจไว้แล้วว่าถ้าจะเล่น สัก เรื่องหนึ่งก็คือจะเล่นเรื่องเดียวอะไรประมาณนั้นเพราะว่าเราอยากเต็มที่กับสักเรื่องหนึ่งใช่ถ้าเล่นหลายเรื่องแล้วมันโฟกัสไม่ถูกกลัวจะแบบ
ใช่ใช่
อยากได้คุณภาพมากกว่า
แสดงว่าเราเลือกรับงานมากขึ้น
ก็พอสมควรครับเพราะว่าด้วยความที่พอเล่นหลายเรื่องเราแบบก็ โฟกัสไม่ถูกอ่ะด้วยความที่มันถ่ายหนักมากอะไรเงี้ยถ้าเราเล่นหลายเรื่องมันไม่ไหวเราเต็มที่กับเรื่องนึงไม่ไหว
แสดงว่าถ้ามีเรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่องวาย
ใช่ครับ ใช่นะครับ
ถ้าเป็นเรื่องต่อไปอะค่ะถ้ามีงานต่อไปอะก็จะเป็นซีรีส์วายอีกหรือเปล่าเพราะว่าเราก็คงไม่อินกับ
อ๋อ
กลับมาแล้วอะ
จริงๆให้เป็นโปรเจกต์ไปมากกว่า
เดี๋ยวจะเป็นกับแม็กต่อเลย
ใช่
ไอ้ทั้งตอบอะไรอย่างเงี้ยนะ
ต้องติดตาม ใช่ใช่
น้องแม็กซ์อะตอนนี้การทำงาน เราเป็นอิสระไหมหรือว่า
เขาก็ตอนนี้ก็เนี่ยฮะอยู่กับพี่กัสที่นี่แหละใช่ก็อยู่ที่นี่แหละฮะ
ครับ
ก็จะเป็นก็เหมือนที่พี่ออกัสบอกก็คือช่วงนี้ก็จะเราทุ่มเทเต็มที่ให้กับซีรีส์เรื่องนี้อยู่เพราะว่ามันก็มีความคาดหวังสูงเนาะใช่มีความแบบหลายเสียงเข้ามาแบบมีความคาดหวังเยอะอะไรจากแฟนนิยายจากแฟนซีรีส์
ใช่
original เขาอะไรอย่างนี้เราก็เลยอยากจะทำให้มันเต็มที่ที่สุดออกมาดีที่สุด
trailer จะได้ดูกันเมื่อไหร่
เรื่องนี้เหรอฮะก็น่าจะได้ดูปีหน้าเนี่ยแหละครับ
ใช่ครับเพราะเดี๋ยวก็อีกไม่นานก็จะเริ่มถ่ายแล้ว
ใช่
ใช่
ต้องมีที่อะไรกัน
ไปพอสมควรครับใช่ fitting ไปแล้ว
โอเค
ใช่ใช่
ฝากเลยค่ะ
ฝากพวกเราด้วยนะครับ
ฝากพี่หน่อย
ฝากเลยฝากเลย
อะไรดีกันดีกันดีเออ
ฝากเลย ฝากเลยฝากเลย
ถามพี่การก็ได้ดีกัน
ครับ
ไปครับ
ครับผมก็อยากจะฝากซีรีส์เรื่องนี้นะครับเฮโรอีนนะครับก็รับรองว่าสนุกแน่นอนไม่ผิดหวังครับผมก็อยากให้ติดตามกันเยอะๆนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
เรียบร้อย
ครับ